หายหน้าจากการทำคลิปไปเพียงแค่ หนึ่ง วันเท่านั้นนะครับสโมสรของเรามีการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญทันทีก็คือมอบสัญญาใหม่ให้กับผู้จัดการทีมอย่างเอริก TEN HAG เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามหน้าสื่อเนี่ยโอ้โหสวยหรูมากครับ ปีศาจแดงให้ contract เพิ่มเป็น สอง ปี แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ข้างในมันไม่ใช่แบบนั้นครับ และบอกได้เลยว่าไม่ได้คิดไปเองและไม่ได้คิดมากด้วยนะครับ แม้กระทั่งวันนี้แดนนี่เมลครับจามี่ม็อกเบลรวมถึงเอียนลิดี้แมนทำพอดแคสต์เขามั่นใจว่าภายใน สี่ เดือนครับแกเรต เซาเกตจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนแน่นอนนะ อันนี้คือเขามองไปในอนาคตอันใกล้นี่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมการต่อสัญญาการให้ contract ครั้งนี้ มันถึงซ่อนนัยยะอะไรบางอย่างนะครับ ไม่เพียงเท่านี้ฮะเรื่องของตลาดการซื้อขายผู้เล่น เดี๋ยวสัปดาห์หน้า นักเตะจะต้องกลับมาซ้อมแล้วนะครับ pre-season ว่ากันว่าถ้าหากขายไม่ได้ครับ จะต้องเปิด Aon Training Center หรือว่า Carrington ให้จาดอนซานโช comeback กลับบ้านนะครับ รวมถึง สอง วันนี้กระแสข่าวเรื่องโอซิมเฮนมันดูค่อนข้างแรงมาก การันตีตรงนี้ว่าจะไม่มีดีลนี้เกิดขึ้นถ้าหากมาคัสแรชฟอร์ดไม่ย้ายออกไปจากโอลด์แทรฟฟอร์ดติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับแต่ว่า big news ครับผมไปเริ่มต้นจากโคปาอเมริกาครับเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเช้าเตะโอ้โหสนุกมาก พอไม่มียูโรโคปาโฟกัสเต็มๆ ได้นั่งดูอาร์เจนตินาเจอกับเอกวาดอร์ลิซานโดรมาร์ติเนส ในรอบแบ่งกลุ่มนี่คือลงบ้างโดน drop บ้างนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาเป็นตัวจริง คู่กับโรเมโรของสเปอร์ถือว่าเล่นดีทีเดียวครับในรอบน็อกเอาท์และก็เป็นคนโหม่งทำประตูได้ด้วยนะครับ จากลูก corner โหม่งเช็ด
Luego en este tiro de esquina, la peinó Macalister y solo llegó por el segundo poste.
มา แล้วเขาก็โหม่ง ซ้ำเข้าไป ตอนแรกฟ้าขาวดูเหมือนจะแบเบอร์แล้ว
Lisandro Martínez, el jugador del Manchester United, pone el uno por cero al minuto treinta y cinco.
ชนะแน่นอนนะครับ แต่ ว่าทดเวลาบาดเจ็บ ไปนาที เก้าสิบบวกหนึ่งครับไปโดนตีเสมอครับ
Centro
ไปโดนโคเซ่โรดริ เกส
Kevin Rodríguez que la peina para
โหม่ง ให้กับทางฝั่งของ
lo iban a realizar
เอ่อเอกวาดอร์ได้ ทั้งที่จริงๆแล้วนะครับ
interferir en la
อาร์เจนตินาเสียจุดโทษนะ แต่ว่าเอเนวาเลนเซียยิงไม่เอนเนอร์วาเลนเซียยิงไม่เข้า
Ahí está Kevin Rodríguez.
ทีนี้ กฎใหม่ของโคปาอเมริกาคือไม่มี
Ahí está fuera de
extra time ถ้าจบ เก้าสิบ นาทียิงจุดโทษเลยครับ ยกเว้นรอบชิงนะครับ รอบชิงจะมีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าหากเสมอกัน
Penales, Messi
ปรากฏว่าคนยิงลูกแรกเอ้ยมันเหมือนหนังนะ มันก็บังเอิญนะเมสซี่ยิง ซึ่ง สอง วันที่ผ่านมาโรนัลโดเพิ่งจะยิงจุดโทษไม่เข้า เมสซี่ก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันครับ ถ้ายิงก็แบบ ถ้ายิงเหมือนเรื่องในปันเนนก้าก็คือ ยิงหลอกเข้าไปตรงกลางบอลดันชนคานออก ผมว่าเหมือนซีดานอะตอนยิงใส่อิตาลีอะแต่ของซีดานมันคันในอะและเด้งเข้าเมสซี่ก็แบบไม่กอด
Nuevamente Ecuador.
ยิงจุดโทษไม่เข้าครับ และก็เหมือนกันอีกก็คือผู้รักษาประตูมาช่วยชีวิตตำนานครับ
Aquí primero con Mena,
โปรตุเกสมีเดียโก้คอสตา ไอทางฝั่งของเมสซี่ก็เจ้าเก่าครับเอมี่มาร์ติเนสเซฟสองลูกต่อจากนั้นเลยครับ
luego con Minda.
ก็เลยทำให้ความกดดันมันหายไปแล้วเป็นโอตาเมนดี้มายิงเข้าไปอาร์เจนตินาเข้ารอบในท้ายที่สุดนะครับแปดทีมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีเวเนซุเอลาเจอแคนาดา ย้ำว่าพวกแคนาดา เม็กซิโก สหรัฐเนี่ยคือทีมเชิญมาโคปาจะมีทีมเชิญ โคลอมเบียเจอกับปานามาและบิ๊กแมตช์อยู่ที่วันอาทิตย์ครับอุรุกวัยเจอกับบราซิลนะครับอ่ะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ตลาดการซื้อขายผู้เล่นก็มีข่าวใหญ่ครับเพราะว่าล่าสุดครับฟาบริซิโอโรมาโนออกมาทวิตนะฮะแล้วก็ยืนยันจากสื่ออิตาลีว่า ยูเวนตุสจะขายเฟเดริโก คีเอซ่านะครับ เขาจะขายเคียซ่าครับทุกคนเหตุผลเพราะว่าสัญญาของเขาจะหมดมิถุนายนปีหน้ายูเว่ไม่อยากเสี่ยงนะครับโดยตั้งค่าตัวอยู่ที่แค่ยี่สิบห้าล้านยูโรนั่นเองครับบอกว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทีมของเจียโก้มอตต้านะครับโอ้ my god ผมชอบเคียซ่ามากครับคุณผู้ชม ก่อนเขาเข่าขาดเนี่ยผมให้เขาอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับเอ็มบัปเป้เลยนะครับจังหวะลากเลื้อยนะครับ คุณลองคิดดูว่าถ้าหากคุณดูยูเว่ปีนั้นนะครับ คนที่จะมาเอาบอลจากเท้าโรนัลโดได้เนี่ยมันต้องเป็นเด็กไม่ธรรมดาผมเคยเล่าไปแล้วคือ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ย เขามีอีโก้มากแต่มันมีหลายครั้งที่โรนัลโดกำลังลากๆอยู่เคซ่ามาเอาบอลตัดหน้าเขาไปเลยโรนัลโดปล่อยเลยนะครับเขารู้ว่าในสนามซ้อมไอเด็กนี่เก่งมากแต่พออาการบาดเจ็บเขายังไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับกำลังจะปล่อยตัวผมอยากได้มากเลยแต่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวอะเล่าแล้วก็ผ่านไปส่วนคูตินโญ่ออกจากวิลล่าแล้วนะครับแต่ยังไม่ขายขาดครับปล่อยสัญญายืมตัวไว้กับวาสโกดากามา ซึ่งกลายเป็นนักเตะพเนจรไปแล้วนะครับออกจากลิเวอร์พูลแล้วเป๋ จริงๆเขาเป็นเด็ก วาสโกดากามาอยู่แล้ว นะครับด้วยความเป็นบราซิลแล้วก็ย้ายไปอินเตอร์อามา ไปอิตาลีรอบนึงว่าลาลิก้าเอสปานยอลมั้งแล้วก็ไปลิเวอร์พูลอ่ะกลับมาที่บาร์เซโลนา ซึ่งบาร์ซ่าตอนนั้นคือแทนอิเนสต้ามันยากไงครับแล้วก็ไปบาเยิร์นซึ่งไปบาเยิร์นก็รู้ๆกันอยู่ยืมแต่ไม่ไม่ซื้อแน่นอนนะครับกลับมาวิลล่าเขาเจอหลาดแต่ก็ ไม่รอดนะครับปล่อยสัญญายืมตัวไปให้กับวาสโกดากามาแล้วนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือน้องชายเอ็มบัปเป้ครับอีธานอีแตงเอ็มบัปเป้ย้ายจากเปแอสเชไปอยู่ลิวเซ็นสัญญาเรียบร้อยสามปี แต่ว่าไม่มีค่าตัวนะครับเพราะว่าเป็น free agent นะครับใส่เบอร์ยี่สิบเก้าอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะเริ่มจาก เอริก TEN HAG ก่อนแล้วกันนะครับว่าการที่เขาได้สัญญาตรงนี้เรามองเห็นอะไรกันแล้วสื่อมวลชนวิเคราะห์อย่างไรนะครับการกลับมาของซานโชและแรชฟอร์ดกำลังจะต้องคุยกับบอร์ดบริหารนะครับย้ำอีกทีว่าถ้าหากแรดยังอยู่ไม่มีดีลโอซิมเฮนแน่นอนครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับเราจะขยับไปที่โคปาอเมริกาแล้วครับนี่คือฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับหลังจากที่สองวันที่ผ่านมาผมบอกไปแล้วว่าฮอลแลนด์คือชาติสุดท้ายของยูโรวันนี้เราจะเอาใจแฟนคลับของลีโอเนลเมสซี่ครับหลังจากที่ทีมฟ้าขาวเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศของฟุตบอลทวีปหรือว่าโคปาอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับย้ำคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวโคปาอเมริกาเราจะมีสองชาติก็คือแน่นอนบราซิลกับอาร์เจนตินาแต่ว่าเดี๋ยวบราซิลเดี๋ยวรอวันนิดนึงนะครับรอดูว่าเขาเจออุรุกวัยเป็นยังไงแต่ไม่มีปัญหาหรอกครับพวกนี้บางทีทีมที่ตกรอบไปอ่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสอย่างสกอตลงสกอตแลนด์เพราะอะไรฮะพวกเนี้ยอ่ะอย่างโดยเฉพาะอาร์เจนตินากับบราซิลอ่ะมันยังมีโอกาสเตะ บอลโลกถูกป่ะเพราะอีกสองปีก็บอลโลกที่อเมริกาแล้วสองพันยี่สิบหกเขาถึงบอกคริสเตียโนโรนัลโดจะเล่นบอลโลกต่อ World Cup นะฮะนี่คือฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับซึ่งมีแฟนคลับชาวไทยเราเยอะมากนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นในสมัยอดีตนี่คือหนึ่งในคู่ปรับของทีมชาติอังกฤษตลอดกาลนะครับอ่ะผมดูนิดนึงครับเมื่อกี้น้องโบเช็คมาให้เรามีไซส์ M นะครับรอบนี้อาร์เจนตินา ไม่มี S เลยครับ มี เอ็ม เจ็ด แอล สาม เอง เอ็กซ์ แอล มีหกโอ้และ สอง เอ็กซ์ แอล มีถึงห้าครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าไซส์ใหญ่มีเยอะเหมือนกันนะครับ เอ็กซ์ แอล หก สอง เอ็กซ์ แอล มีห้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลุกให้ดูครับไม่มี S วันนี้ก็ต้อง ใส่ไซส์ M ไปก่อนก็ใหญ่นิดนึงแต่ก็ใส่สบายๆถ้ายัดกางเกงก็ก็ชิลอยู่นะครับใส่ไปเตะบอลได้เลยนะครับอาร์เจนตินาครับ ราคาเดิมเลยฮะเท่ายูโรครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไลน์เข้ามา ได้เลยใครเป็นแฟนเมสซี่ห้ามพลาดครับ เรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้ครับวงในเขาให้คำจำกัดความนะฮะในสัปดาห์หน้าของปีศาจแดงว่า hectic ครับภาษาอังกฤษ hectic คือยุ่งเหยิงวุ่นวายมากมันเป็นอีกระดับขั้นของเวลาเราพูดว่า busy busy ก็คือแบบโอ้โหงานยุ่งแต่ถ้า hectic นี่คือแบบโอ้โห อลเวงแบบนี้นะครับเหตุผลเพราะว่าปีศาจแดงได้บอร์ดบริหารใหม่เข้ามาอย่างเป็นทางการนะครับทั้งจริงๆทำงานมาก่อนหน้านี้แล้วโดยเฉพาะแดนแอชเวิร์ธนะครับแล้วก็ได้ ซี อี โอ คนใหม่ก็คือโอมาเบราดาจากแมนซิตี้ทีนี้พอหนึ่งกรกฎาคมปุ๊บเนี่ย มันเป็นทางการนะครับเปิดตัวมี contract อันนี้คือจะไปพบใครก็ไม่ต้องไปหลบหลบซ่อนๆไม่ต้องไปแอบเจอใครเหมือนตอนที่ลางานจากนิวคาสเซิลลางานจากแมนซิตี้โดยเฉพาะแดนแอชเวิร์ธเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเขาทำงานให้แมนยูมาสักพักนึงแล้วถูกไหมครับทุกคนก็รู้ แต่ว่ามันแบบหลับตาข้างนึงแต่ตอนเนี้ยคือเดินหน้าเข้าใส่เลยงานแรกที่เขาสองคนนี้ทำทันทีก็คือประกาศให้สัญญาใหม่กับเอริก TEN HAG หลังจากที่ได้ไฟเขียวจากเซอร์จิมแรดคลิฟ ได้ไฟเขียวจากเดฟเบรฟอร์ดได้ไฟเขียวจากชองโคลดบองตอนนี้ตามทันใช่ไหมก็คือสามหัวใหญ่สุดเลยเนี่ยคือเซอร์จิมเซอร์เดฟแล้วก็ชองโคลดบอง โอเคต่อสัญญาไปเลย อ่าไว้ใจเพราะคุยกับคนอื่นแล้วไม่ work อ่ะคนทำงานต่อก็คือสองคนนี้นะครับซึ่งในมุมมองของนักธุรกิจเนี่ยมันถือว่าเป็นการขยับที่เยี่ยมกูด นะครับแต่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันข้างหลังว่าไอ้ตรงนี้มันมีนัยยะแอบแฝงยังไงนะครับถามว่าทำไมเขาเพิ่ง เขาต้องประกาศใน ช่วงเนี้ยก็คือเมื่อคืนจนถึงวันนี้เหตุผลเพราะว่าวันจันทร์หน้าต้องกลับมาทำงานแล้วครับก็คือเหมือนเหมือนปิดเทอมจบแล้ว การศึกษาใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับปีศาจแดงเข้าสู่ฤดูกาลที่สามของเอริก TEN HAG ก็ต้องมีการให้สัญญาใหม่แล้วประกาศก่อนที่จะทำงานอย่างอย่างจริงๆจังเพราะว่าไอ้ช่วงระยะเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเครดิตของโค้ชอ่ะมันแทบจะสูญสิ้นเลยใช่ไหมครับในทั้งการมองในด้านการตลาดรวมถึงตัวของนักฟุตบอลเองเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงเมื่อเหมือน ซี อี โอ คุณอ่ะ ได้รับการแขวนไว้ก่อนแล้วก็เขาก็เดินเข้ามาหา เอช อาร์ มาสัมภาษณ์งานตลอดเวลา ไอ้พวกลูกน้องมันจะเชื่อ ซี อี โอ คนก่อนไหมมันก็ไม่เชื่อใช่ไหมครับถ้าหากมั่นใจคือต้องประกาศว่าอ้าวโอเคเราต่อสัญญากับ นายใหม่คนนี้เรียบร้อยแล้วนะเขามั่นคงนะอ่ะทีนี้อย่างนี้ฮะ ที่เกิดไปทั้งหมดเนี่ยวันนี้ทุกสื่อเนี่ยรายงานตรงกันแม้กระทั่งสปอร์ตคอร์เนอร์บอกว่า แมนยูไนเต็ดยื่นสัญญาใหม่ให้ TEN HAG เซ็นเรียบร้อยสองปีโอ้โห ซึ่งหลายสื่อก็บอกว่า two years นะครับมันก็เลยดูเป็นภาพที่แบบโอ้โหดูมั่นคงเนอะถึงขนาดมี แก๊งที่ TEN HAG เอาอ่ะที่ไม่ชอบเขาอ๋อโหต้องรอทนอีกสองปีวะเนี่ยบ้าเพราะว่าไปให้สัญญาใหม่มันความเป็นจริงเลยครับฟังตรงนี้เลยนะครับจริงไม่ใช่ฮะสัญญาคือปีเดียวครับเหตุผลอะไรครับ เพราะว่าเขายังมีสัญญากับแมนยูอยู่แค่ปีนึงครับจริงๆ ไอ้ กรกฎาคมเนี้ยจนถึงสิงหาคมเนี้ยถ้าไม่ต่อก็คือตามถ้าไม่มีการไล่ออกหรือไม่ต่อสัญญาคือต้องทำงานต่อนะครับ ความเป็นจริงคือสัญญาที่แล้วอ่ะจบมิถุนายนสองพันยี่สิบห้า ก็คือเดือนหกปีหน้า แต่อันเนี้ยคือขยายสัญญาไปถึงมิถุนายนสองพันยี่สิบหกก็คือ เดือนหกปีอีกสองปีความหมายคือสัญญามันมีของเดิมแล้วหนึ่งบวกอีกหนึ่งเองเพราะฉะนั้นสัญญาใหม่เนี่ยบวกหนึ่งไม่ได้บวกสอง แต่แค่อามานับรวมก็กลายเป็นสองปี ถูกไหมครับผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยค่อนข้างพลิกล็อกกับหลายๆคนแม้กระทั่งโรมาโน่ ฟาบริซิโอโรมาโน่เอง The Athletic เองอย่างลอรี่วูดเวล แม้กระทั่งพวกทารอนมาเชลของแมนเชสเตอร์อีฟนิวก็พูดนะครับบอกว่าโอ้ตอนแรกเขาคิดว่าสองบวกหนึ่งครับไอ้บวกหนึ่งนี่คือสัญญาเดิม แล้วก็บวกเพิ่มอีกสองปีเพื่อให้ความมั่นคง พอคุณก็สร้างมาขนาดนี้แล้วจริงๆไม่ใช่ฮะสุดท้ายคือหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเอาไปพูดต่อได้เลยนะฮะทีนี้เรามานั่งคุยกันถึง อันนี้ต้องคุยจริงๆจังไม่ต้อง ไม่ต้องมาเฟกกันไม่ต้องมามีข้างหน้าแล้วข้างหลังก็เอามีดแทงผมพูดตรงครับการต่อสัญญาครั้งนี้บ่งบอกอะไรหลายอย่างเลยครับว่าเขาไม่ได้มีความเชื่อมั่นขนาดนั้นนะครับผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วว่า TEN HAG เนี่ย หัวเดียวกับทีมรีบมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย อินีออสที่เข้ามาบริหารงานด้านฟุตบอลของแมนยูเนี่ยมีคนของเขาแล้วระดับ ผมมองว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นหัวหัวหมดเขาเปลี่ยนไปกี่คนแล้วอะซึ่งก็เหลือคนเดียว ถูกไหมครับถ้าหากในมุมของ management นะเหลือตัวเดียวก็คือ TEN HAG นี่แหละที่อ้าวมันดันได้แชมป์สองปีให้ทำไงได้วันนี้เห็นว่าแถลงข่าว คำพูดของแดนแอชเวิร์ธ เอ่อรวมถึง TEN HAG ก็บอกโอ้มีความสุขมากเลยเรากำลังจะได้ต่อยอดต่อจากสองปีที่มันได้แชมป์สองถ้วยนะก็เอาตรงนี้มาพูดใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขายังคงไม่ได้รับความเชื่อมั่นขนาดนั้น ถูกต้องไหมครับ วันนี้ไอ เอ่อแซมมี่บ็อกเบล กับทางฝั่งเอียนเลดี้แมนจาก เอ่อจากเดลิเมลนะครับก็นั่งพูดคุยในพอดแคสต์ผมเนี่ยนั่งเสียงหูฟังฟังไปเรื่อยๆเนี่ย ยังคิดเลยว่าเขามองกันไปแค่สี่เดือนเท่านั้นเองครับสิงหา จนธันวาถ้าสี่เดือนนี้ไม่ work ก็ไล่ออกครับ จริงฮะเหมือนกับกรณีเดียวกับโชเซ่มูรินโญ่เลยครับตัวไล่ออกตอนปลายปี นะครับเพราะว่านัดที่สามก็แดงเดือดแล้วนะก็เหมือนดูประเมินสถานการณ์ไปในตัวนะครับและอีกอย่างนึงครับบอกเลยว่า มีอีกสิ่งหนึ่งที่ เราเห็นได้ชัด ต่อจากนี้ว่าเขามีความเชื่อมั่นแค่ไหนคือซานโชครับเหตุผลเพราะว่าจารอนซานโชนะครับการปล่อยยืมต่อจากนี้หรือการขายขาด มันแสดงออกให้เห็นถึงความเชื่อใจต่อผู้จัดการทีมมากๆครับเพราะว่าซานโชเป็นคู่ขัดแย้งกับ TEN HAG อยู่แล้วนะครับ <coughs> ถ้า TEN HAG อยู่จริงซานโชต้องไปถ้าขายขาดเนี่ยจบแสดงว่าเชื่อมั่นผู้จัดการทีมแต่ถ้าให้ยืมไปอีกหนึ่งปีเนี่ยมันชัดเจนมากเลยว่าไม่กล้า ขายนักฟุตบอลคนนี้ออกไปเพราะว่าทรัพย์สินตรงนี้ขาดทุนอยู่ซื้อมาเจ็ดสิบสามล้านปอนด์ถ้าขายไปแบบสี่สิบล้านปอนด์เนี้ยขาดทุนต้องสามสิบกว่าล้านใช่ไหมครับตรงเนี้ย เอ่อซานโชจะกลับมาสนามซ้อม วันจันทร์หน้า เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเขาจะมีวิธียังไงให้สองคนนี้ประสานกันให้ได้เพราะอย่าลืมนะครับว่า TEN HAG ต่อสัญญาออกไปเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งครับแต่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับค่าเหนื่อยไม่ขึ้นค่าชดเชยไม่ขึ้นไม่ลดนะครับถ้าหากไล่ออกก็ยังคงต้องจ่ายเก้าล้านปอนด์เหมือนเดิมนะครับก็ให้ไว้เป็นในเรื่องของกฎหมายนะครับแล้วก็ยังคง เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลนะครับยังเป็น football manager นะครับไม่ได้เหมือนกับ ตัวของแวงซองกอมปานีของบาเยิร์นแล้วก็ลิเวอร์พูลอย่างอาร์เนอร์สล็อตที่เขาเป็น head coach นะครับไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของบางสิทธิ์ที่ไม่เหมือน manager TEN HAG ยังเป็น manager อยู่ครับและยังเป็น ยังมีส่วนได้ส่วนเสียในการที่ตัดสินใจเรื่องซื้อนักฟุตบอลอยู่แม้ว่าอาจจะไม่ได้จิ้ม ขนาดที่แบบจะเอาอันโทนี่จะเอาอะไรแล้วก็ตามทีนะครับทีนี้คนที่จะไม่รอดคือมิเชลฟานเดอร์คาร์ครับดูทรงแล้วไม่น่ารอดแน่ๆส่วนแมคคาเรนยังไม่ชัวร์ฟานเดอร์คาร์เนี่ยได้รับการ question mark ไว้นานมากแล้วตั้งแต่พวกอินีออสเข้าไป ดูการซ้อมแคริงตันว่ามือไม่ถึงหรือเปล่า เอ่อเก่งพอไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการรายงานว่า TEN HAG โมโหมากว่ายุ่งคนของเขานะครับมาวันนี้ก็หลังจากต่อสัญญาไปก็ เหมือนกับเป็นการยื่นหมูยื่นแมวว่า TEN HAG บอกโอเคจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตัวของอินีออสเองก็บอกว่าให้หาโค้ชใหม่มานั่นคือสาเหตุของการมาของรูดฟานนิสลอยแล้วก็ลาเอเลเน่ฮาเกนหรือเลเน่ฮาร์กนั่นเองนะครับส่วนแมคคาเรนเนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะเอาไปอยู่ตรงไหนเพราะว่านักเตะค่อนข้างรักเขานั่นเองนะครับในขณะที่ล่าสุดไปดึงโค้ชผู้รักษาประตูมาเพิ่มนะอันเนี้ยผมว่า TEN HAG แน่ๆครับเขาคือเยลลี่ เอ่อโลเวล่า เป็นโค้ชผู้รักษาประตูของ ของ อาแจกครับ <laughs> เอาอีกแล้วและเป็นคนประเทศครับฮอลแลนด์ครับ ไปปิ๊งกันตอนที่ไอ้เยลลี่โลเวล่าได้ไปอยู่กับเบอร์ลี่และเป็นโค้ชผู้รักษาประตูให้ แวงซองกอมบานีหมายถึงโกตอนนั้นโกเบอร์ลี่ชื่ออะไรวะเหนียวเหมือนกันนะ TEN HAG ไปปิ๊งครับแต่ว่าตอนนี้ประเด็นคือเขาย้ายหมายถึงไอ้โค้ชโกเนี้ยย้ายไปอยู่กับอาแจ็กซ์ ซึ่ง TEN HAG ก็ชอบจะไปเอาปาติวโอนาน่าไป จะไปดึงเข้ามานะครับล่าสุดก็น่าจะมีโอกาสได้แล้วต้องจ่ายค่าฉีกสัญญานะครับส่วนสองวันก่อนเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นข่าวก็คือคริสโตเฟอร์วิเวลคนนี้มาระยะสั้นนะครับผมเลยไม่ได้เล่าเมื่อสองวันที่แล้วนะครับคือเขามาช่วยเรื่องเอกสารแดนแอชเวิร์ธ เดี๋ยวนี้แฟนแมนต้องรู้ถึงขนาดว่าใครจะมาเป็นแบบคนดูแลเอกสารเลยนี่คือคริสโตเฟอร์วิเวลมาแบบ short term ครับมาช่วยเรื่อง work permit เรื่อง เอการดีลการเซ็นอะไรเงี้ยแดนแอชเวิร์ธแล้วเดี๋ยวก็จะไปนะครับมาแค่ชั่วคราวนะครับเพราะฉะนั้นครับชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยการขยับของสโมสรเป็นแบบนี้ส่วนขาออกเมสันกรีนวูดเมื่อกี้พูดถึงซานโชไปแล้วนะว่าจะกลับสโมสรนะครับแต่ว่าจะขายหรือจะให้ยืมต่อเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึง ส่วนเมสันกรีนวูดเนี่ยมีถึงหกสโมสรที่ให้ความสนใจเขานะครับทั้งยูเว่นาโปลีบาเลนเซียและเบนฟิก้านะครับแต่มีเพียงแค่สองสโมสรที่ให้ความจริงจัง กับการเซ็นกรีนวูดทีมเดิมคือลาซิโอครับส่วนทีมที่สองเพิ่งมาเมื่อวานนี้คือมักเซยครับเหตุผลเขาบอกว่าโรเบโตเดแซบี้โค้ชใหม่ของมักเซยเนี่ยชอบกรีนวูดนะครับก็พยายามจะดึงไปให้ได้ในราคาสี่สิบล้านปอนด์นะครับก็สู้กันสองสโมสรในลีเอิง ก็คือมักเซยแล้วก็ลาซิโอจากกัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับในขณะที่สัปดาห์หน้านะครับ ในด้านของขาออกเนี่ยแมนยูก็ยังต้องลุ้นเรื่องของบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวแทนจากซาอุดิอาระเบียไม่รู้ทีมไหนจะมาพบกับ นัดพบกับตัวแทนสโมสรนะครับยังไม่ได้คุยเอเจนต์นะครับ คุยเอเจนต์มันอาจจะดูแบบ ข้ามหน้าข้ามตาหน่อยนักเตะสัญญาเหลือเยอะก็มาคุยสโมสรก่อนว่าบรูโน่เนี่ยเท่าไหร่แมนยูถึงยอมขายนะครับสัปดาห์หน้าจะต้องเจอกันนะครับส่วนขาเข้าเนี่ย เอ่อ โยชัวเซิร์กซี กับโอซิมเฮนตอนนี้นะครับ ชื่อกองหน้าแมนยูมีสองตัวโอซิมเฮนมาสองวันแต่ผมพูดสั้นๆเลยว่าในราคาหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ที่นาโปลีบอกจะขายเขาจะขายโอซิมเฮนแต่จะเก็บวิชาไว้นะครับโอซิมเฮนหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์จะไม่เกิดขึ้นกับแมนยูแน่ๆครับยกเว้นกรณีเดียวก็คือ สัปดาห์หน้าแรชฟอร์ดก็ต้องคุยกับนายแอชเวิร์ธเช่นเดียวกันว่าสโมสรจะเอายังไงเขาถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกก็อยู่ต่ออยู่ต่อโอซิมเฮนตัดทิ้งได้เลยครับแมนยูก็จะไปเอาเซิร์กซีนะแต่ว่าถ้าหากว่าแรชฟอร์ดดันคุยกันไม่รู้เรื่องสัญญงสัญญาแล้วมีเปเชยื่นเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอจบยูโรก่อนดีลใหญ่มันจะเกิดขึ้นอ่ะเสียประธานเป้ให้ไปแล้วไปดึงแรชฟอร์ดคิดมาเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์แมนยูดันขายบางทีมันถึงจะมาที่โอซิมเฮนเพราะฉะนั้นพูดตรงนี้เลยว่าถ้าแรชฟอร์ดไม่ไปโอซิมเฮนไม่มาแมนยูแน่นอนและแมนยูก็จะไปเอาเกรดที่ลดลงมาอย่างดาวรุ่งอย่างเซิร์กซีนะตามมาทันนะครับแต่ถ้าเปเชมาเอาแรชฟอร์ดค่อยไปถึงกองหน้าของนาโปลีนี่คือ Exclusive นะครับคืนนี้ครับคุณผู้ชมช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อทีมชาติอาร์เจนตินาครับเป็นเสื้อเชียร์จาก ซี เอ็ม จี Group นะครับหลังจากที่ผมบอกไปแล้วว่าฮอลแลนด์คือชาติสุดท้ายของยูโรเดี๋ยววันอาทิตย์เรามาเก็บตกกันได้ครับว่ามีชาติไหนบ้างที่เหลือไซส์อะไรนะครับแต่วันนี้เราปล่อยเสื้ออาร์เจนตินาครับเพิ่งจะมาใหม่นะครับ ฟ้าขาวเพิ่งจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับที่เมสซี่แม้จะยิงโทษไม่เข้าลิซันโดมาร์ติเนส เราทำประตูได้นะครับมีตัวแทนจากแมนยูทั้งอเลฮานโดกานาโชแล้วก็มาร์ติเนสนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับรวมถึงใครที่เป็นแฟนคลับลีโอเนลเมสซี่ครับมาเอาไปได้เลยครั้งหนึ่งในชีวิตคุณไม่เคยมีเสื้ออาร์เจนตินาเลยใช่ไหมครับมันเคย สามพัน ใช่ไหมครับวันนี้เสื้อ supporter ครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับมีไซส์ M นะครับไซส์ L เอ็กซ์ แอล และก็ สอง เอ็กซ์ แอล ครับก็วันนี้ไม่มีไซส์ S นะครับ ใครที่เป็น สายใส่ไซส์เล็กๆก็ต้องมาใส่แบบผมอ่ะก็คือเอาไซส์ M ใส่เข้าในกางเกงก็ดูสวยดีนะครับส่วนไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ที่เป็นไซส์ใหญ่สุดมีถึงห้าตัวนะครับอกประมาณ สี่สิบเก เก้า ถึงไม่เกิน ห้าสิบสอง นะครับ มันตีก็เป็นไซส์ไทยแล้วกันนะครับ ใครใส่ สอง เอ็กซ์ แอล ไทยได้ก็มาเอาแล้วกันครับ ส่วนถ้าเป็นยุโรปอาจจะต้องรอชาติอื่นไปก่อนนะครับ ใหญ่สุด สอง เอ็กซ์ แอล อาร์เจนตินาฟ้าขาว ไลน์เข้ามาได้เลยครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันในทีวันอาทิตย์หลังยูโรรอบ แปด ทีมสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย